ครูคมคะเนี่ยต่างคนต่างเงียบ ไม่ติดต่อกันเลย ไม่หือไม่อือ มันต้องดูครับว่ายังเป็นเพื่อนกันบนโซเชียลมีเดียหรือเปล่า หรือตอนนี้บล็อกกันไปแล้ว เพราะในกรณีของต่างคนต่างเงียบเนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือความสัมพันธ์ของคุณมันจะค่อยๆห่าง และมันจะกลับมาจูนกันยากครับ ตอนนี้ต้องเร่งโชว์ทางเลือกใหม่ ลองไปออกสังคมบ้าง ไม่ว่าจะมีความรักอย่างไรก็ตามแต่ แต่อย่าทิ้งสังคม อย่าทิ้งบริบท อย่าทิ้งสิ่งแวดล้อมครับ แต่วันนี้ลองออกปาร์ตี้บ้าง ถ่ายภาพของคุณกับเพื่อนต่างเพศบ้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรุ่นน้อง เพื่อนรุ่นพี่ เพื่อนสมัยเรียน โชว์ให้เขาเห็นว่าคุณก็เริ่มที่จะมีทางเลือกใหม่ๆ ไม่ใช่มีแต่เขาคนเดียว ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องจดจ่ออยู่ที่เขาคนเดียวครับแต่คุณต้องโชว์ทางเลือกใหม่ๆ เวลาคุณโชว์ชีวิตบางแง่บางมุมที่เขาไม่เคยเห็น ที่เขาไม่เคยดูที่เขาไม่เคยสนใจเลย มันจะเริ่มทำให้คนคนหนึ่งเริ่มหึงคุณ เริ่มสนใจในชีวิตของคุณมากขึ้นครับ ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ไลน์แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ